การระหว่างภาคเอกชนกับภาครัฐเราก็มากับผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรมากับทกจ.มากับผู้ใหญ่บ้านมากับ นายกอบต.แล้วก็มากับทางป่าไม้นะครับ ก็อยากให้ท่านรองนะครับ ดู ที่ได้มาสัมผัสที่นี่ดูว่าศักยภาพที่นี่เป็นอย่างไรบ้างครับ
เบื้องต้นก็สวยงามครับ
ครับ
แล้วก็เป็นสภาพธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์อยู่
ครับ
ทราบว่าตรงนี้เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ครับ
ท่านหัวหน้ารักษาพันธุ์สัตว์ป่าก็มีแนวคิดในเรื่องการจะเพิ่มศักยภาพ ให้คนได้มาพักผ่อนเรียนรู้
ครับ
นะครับว่าจริงๆแล้วประเทศเราเนี่ย ยังมี ต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมทางทรัพยากรธรรมชาติที่ดีๆอีกเยอะ
ครับครับ
ให้เขามาสัมผัสจะได้ร่วมกันรักษาและหวงแหน
ครับ
นอกจากนั้นในพื้นที่เองเนี่ยถ้าเราพัฒนาตรงนี้ ให้มีคนได้มาเยี่ยมเยียนได้มาดูกันเรามาพักผ่อนหย่อนใจกันเยอะๆเนี่ยมันก็จะเป็นแหล่งที่มาของรายได้ให้กับคนในชุมชนและในพื้นที่ ซึ่งเท่าที่ผมได้รับรายงานมาคือทางหมู่บ้านทางท่านนายกอบต.ทางผู้นำในระดับพื้นที่ก็เข้มแข็งและการทำงานร่วมกันกับทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ครับ
ก็บูรณาการงานร่วมกัน
ครับ
ก็มีความเห็นตรงกัน ว่าอยากจะพัฒนาพื้นที่ตรงจุดบริเวณนี้ ซึ่ง เท่าที่ผมสัมผัสเนี่ยก็สวยงามอยู่แล้วแต่มันจำเป็นที่จะต้อง พัฒนาเพื่อความปลอดภัยของผู้ที่จะเดินทางเข้ามาเพราะว่าถ้าเรามาลักษณะแบบนี้มันก็อาจจะเกิด ความไม่สะดวกเกิดอุบัติเหตุได้ครับเท่าที่ผมฟังข้อเสนอจากทางพื้นที่ก็คือหนึ่ง ก็อยากจะให้มีทางเดินที่มีความปลอดภัยสวยงาม มีจุดพักบริเวณที่จะมองเห็นน้ำตก ได้ชื่นชมธรรมชาติได้อย่างสบายใจประทับใจ ในจุดนี้เราก็ เดี๋ยวทางจังหวัดจะประสานสถาปนิกของกรมโยธาธิการซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ยมาทำการดีไซน์ออกแบบให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่แล้วก็สภาพสิ่งแวดล้อม ประกอบกับก่อนที่จะมาก็ต้องมีที่จอดรถ ก็ต้อง จัดระเบียบ ปรับภูมิทัศน์ landscape ตรงบริเวณดังกล่าวให้มีความเหมาะสมกับการเป็นจุดจอดรถ มีห้องสุขาที่สะอาด ที่สะดวกสบาย แล้วก็มีอาคาร ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวถ้าจะแวะมาเนี่ยก็ได้พักผ่อนเรียนรู้ ไหนๆมานอกจาก อิ่มเอมกับความงดงามแล้วก็ต้องได้รับความรู้กลับไปด้วยว่าตรงนี้ เป็นพื้นที่ต้นน้ำด้วยแล้วก็ยังมีสัตว์ป่า อยู่อีกจำนวนมาก แล้วก็ มีความสำคัญอย่างไรกับระบบนิเวศ ของจังหวัดชุมพรและภาคใต้ นอกจากนั้นก็ทราบว่ายังมีปัญหาเรื่องสัญญาณโทรศัพท์ เรื่องระบบการสื่อสารมีความสำคัญ ยังทราบว่าตรงนี้ถ้าหากว่ามีคนเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วโทรศัพท์ไม่ได้เนี่ยมันก็จะ ไม่เกิดความปลอดภัยได้ นะครับก็มีข้อเสนอว่าอยากให้ทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการโทรคมนาคม นะวิทยุโทรทัศน์แห่งชาติเนี่ย ได้มาขยายสัญญาณหน่อยมาดูมาพิจารณา ก็เป็นแนวคิดข้อเสนอจากคนในพื้นที่
ครับ
ที่มีความต้องการจะพัฒนาศักยภาพ
ครับ
ให้จังหวัดชุมพรเราเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งจริงๆเราก็มีด้วยตัวของทุนทางทรัพยากรธรรมชาติ ของจังหวัดชุมพรดีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับตั้งแต่ภูผา
ครับ
สู่มหานาทีจนไปทั้งสู่มหาสมุทรท้องทะเลเนี่ย เราก็มีอยู่แต่ว่ามันก็ต้องจำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกว่าอะไร ออกแบบหรือพัฒนาให้มันเหมาะสม
ครับ
แล้วก็สะดวกสบายกับคนที่เขาจะเดินทางเข้ามาด้วย
ครับผมครับ
ทางจังหวัดก็จะรับไปครับวันนี้ท่านผู้ว่าได้
ครับผม
ท่านได้สั่งให้ผมเข้ามาพูดคุยกับคนในพื้นที่
ครับ ครับ
แล้วก็นำเรื่องที่เขาเสนอแนะ แล้วก็มีข้อเสนอแล้วก็หรือปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ย
ครับ
รวบรวม แล้วก็นำเรียนท่านเพื่อให้ท่านได้สั่งการให้กับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องดำเนินการ
ครับครับ ครับผมครับ
ส่วนเรื่องงบประมาณก็เดี๋ยวเราจะมาว่ากันอีกทีหลังจากที่ออกแบบเสร็จมาแล้วนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับทางป่าไม้ครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรและก็หน่วยงาน
ครับ
ที่เกี่ยวข้องนะครับที่เข้ามาร่วมกันพัฒนาศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าควนแม่ยาหม่อนนะครับ
ครับ
ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าเราเนี่ยมันอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทีนี้มันต้องมีกฎหมายหรือระเบียบเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพเนี่ยเมื่อเราขออนุญาตใช้พื้นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถพัฒนานะครับศักยภาพของพื้นที่ได้นะครับเพื่อ
ครับ ครับ
เป็นประโยชน์กับชุมชนรอบพื้นที่นะครับแล้วก็
ครับ
เป็นให้กับความสะดวกของนักท่องเที่ยวซึ่ง ช่วยในเรื่องของ ลดอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้มากขึ้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานนะครับที่ร่วมกัน
ครับ ครับผมครับ
สร้างศักยภาพการท่องเที่ยวของเขตรักษาพันธุ์หรือว่าชุมชนในพื้นที่ตรงนี้นะขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผมครับนายกครับ นายกเป็นไงบ้างดีใจไหมวันนี้ที่เขาลงพื้นที่กันนะ
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ว่าและก็ท่านรองผู้ว่านะครับที่ท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของแหล่งท่องเที่ยวในตำบลปากทรงคือน้ำตกเหวโหลมในวันนี้นะครับในส่วนของท้องถิ่นนะครับก็มีการบูรณาการร่วมและก็ปรึกษาหารือกันอยู่ตลอดนะครับ
ครับ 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 ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานป่าไม้
ครับ
หรือว่าทางผู้นำผู้ใหญ่รุ่งโรจน์นะครับก็ได้มีเข้ามาช่วยพัฒนากันอยู่บ่อยครั้งและในส่วนก็ประมาณที่ท่านรองว่านะครับก็ทางท้องถิ่นยินดีนะครับ
ครับผมครับ
จะไปลองดูนะครับว่าจะงบตรงไหนมาช่วย
ว่า ครับผม
ในการบูรณาการร่วมตรงนี้ได้นะครับ
ครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณในทุกรองผู้ว่าและทุกหน่วยงานนะครับครับ
ครับ ก็ขอบคุณมากในฐานะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับก็
ท่องเที่ยวมีอะไรไหม
ร่วมกับทางท่องเที่ยวและกีฬาเราก็ต้องผลักดันเพื่อไปเข้าประชุมของกลุ่มจังหวัดด้วยกรอด้วยใช่ไหมฮะ
ครับก็ตามนโยบายของ ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงการท่องเที่ยวนะครับ ที่จะต้อง บูรณาการนะครับ ร่วมกับไม่ว่าป่าไม้นะครับ แล้วก็ชุมชน
ครับ
ที่จะต้องพัฒนา แหล่งท่องเที่ยวให้ไปสู่มาตรฐานนะครับ
ครับ
ที่จะรองรับ นักท่องเที่ยวได้
ครับ
นั่นก็คือหน้าที่ของกระทรวงการท่องเที่ยว
ครับ
ที่จะต้องดำเนินการแล้วก็บูรณาการให้มันเหมาะสมกับสภาพของพื้นที่
ครับ
ที่เราจะต้องพัฒนานะครับก็คงจะต้องอาศัยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าโยธานะครับหรือหน่วยงานที่ออกแบบได้นะครับเพื่อจะพัฒนาตรงนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพรต่อไปครับ
ครับ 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 ครับผมผู้ใหญ่โรจน์ดีใจไหม
ผู้ใหญ่โลดแสดงความรู้สึกหน่อย
เจ้าของพื้นที่ แสดงความรู้สึกหน่อย
เจ้าของบ้าน
ครับ
ครับต้องขอขอบคุณทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรโดยเฉพาะท่านรองผู้ว่านะครับซึ่งลงมาดูด้วยตนเองวันนี้ก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทุกภาคส่วนวันนี้ ทางท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดทางท้องถิ่นนะครับนายกอบต.และก็หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ทั้งท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ก็จะพัฒนาตรงนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ เราเรียกว่าอันซีนของจังหวัดชุมพรใน ซึ่งเดิมมันก็สวยอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ปรับให้มันเกิดความเป็นมาตรฐานความปลอดภัยมากขึ้นซึ่งวันนี้ก็คิดว่าความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงแล้วครับ
ครับ
เราหวังว่า วันนี้ น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีและก็นำไปสู่การพัฒนาที่ดีในอนาคตครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม ก็ในฐานะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็จะติดตามนะครับที่ประชุมกรอหรือประชุมกลุ่มจังหวัดอะไรเดี๋ยวเราก็จะพาแล้วก็ไปติดตามนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณครับบ๊ายบาย